มนุษย์ทุกๆคน รวมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย และตัวเราเองด้วย ล้วนปรารถนาความสุขทั้งสิ้น เมื่อเรา มีชีวิตอยู่ เราก็อยากจะอยู่อย่างมีความสุข แม้ยามรับประทานอาหาร ก็อยากรับประทานอย่างมีความสุข ยามหลับ ก็อยากนอนหลับพักผ่อน อย่างมีความสุข กระทั่งยามจะตาย ก็อยากละจากโลกนี้ไปอย่างมีความสุข ครั้นละโลกไปแล้ว ก็ยังอยากมีความสุขต่อ ในสัมปรายภพ ฉะนั้น หากเราปรารถนาความสุขที่แท้จริง ที่จีรังยั่งยืน เราก็ต้องรู้จัก แสวงหาให้ถูกวิธี โดยการหมั่นฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ แล้วเมื่อใจเราหยุดได้ถูกส่วน ก็จะพบกับความสุขสมหวัง ที่แท้จริงในชีวิตกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งเป็นบรมโพธิสัตว์อยู่ ได้กล่าวว่า ณสมาธิปโรอัตถิอัสมิงโลเกปรามิหิจะ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สิ่งอื่นที่จะนำความสุขมาให้ ยิ่งกว่าสมาธิ เป็นไม่มี ความสุขที่แท้จริงนั้น เกิดขึ้นมาใจได้อย่างลงสู่สมาธิ ใจหยุดนิ่งอยู่ ในสภาวะอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง ในภาวะนั้นจิตจะตั้งมั่น สะอาดบริสุทธิ์ มีความสงบ เบาสบาย เป็นกลางกลาง ไม่ยินดียินร้าย กระทั่งความละเอียดของใจนะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆก็จะมีพลังขับเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน จนไปถึงต้นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขที่แท้จริงภายใน ซึ่งเป็นความสุขที่สร้างพลังของชีวิต เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ กว้างขวาง เป็นอิสระไร้ขอบเขต เป็นความสุขที่ยังดวงจิตให้สว่างไสว สามารถ ขจัดความมืดมิดในชีวิตให้หมดไป และจะพลิกผันชีวิต ที่เคยระทมทุกข์ ให้กลับมามีความสุขที่แท้จริงได้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิต จากผู้ไม่รู้ มาเป็นผู้รู้ได้ ความสุขชนิดนี้นะ เป็นความสุขที่ตัวเรา ตลอดจนมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลายต่างแสวงหากัน ฉะนั้น ไม่ว่า เราจะอยู่ที่ไหน ทั้งภายในและต่างประเทศ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สิ่งที่จะนำความสุขมาให้ ยิ่งกว่าสมาธินั้นน่ะ เป็นไม่มี นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่น นอกจากใจหยุดใจนิ่งน่ะ ไม่มี สมัยพุทธกาล มีท่านผู้มีบุญท่านหนึ่ง ท่านชื่อ อุกกันทิตะ ท่านมีความปรารถนาจะแสวงหาความสุขที่แท้จริง แม้ท่านจะร่ำรวย ในระดับบุตรของมหาเศรษฐี ผู้มีฐานะมั่งคั่ง และก็ได้รับการยอมรับนับถือจากสังคม แต่ท่านก็ไม่เคยพบกับความสุข ที่ทำให้ท่านอิ่มใจ หรือพอใจเลย ท่านจึงเรียนถามพระเถระว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ กระผม ใคร่ อยากได้ความสุข อยากพ้นทุกข์ มีวิธีการไหนบ้าง ที่ผมพอจะทำได้ในเพศภาวะนี้ ขอพระคุณเจ้าได้โปรด แนะนำให้กระผมสักอย่างหนึ่งเถิด พระเถระ เห็นท่านยังมีอินทรีย์อ่อนอยู่ จึงแนะนำว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านจงถวายทานเป็นประจำเถิด อุกกันทิตะบุตรเศรษฐี ก็ได้ทำตามคำแนะนำของพระเถระ โดยถวายทานทุกวันไม่เคยขาดเลย ทั้งถวายสลากภัต คือถวายภัตตาหาร แก่พระภิกษุสงฆ์ตามที่จับสลากได้ ถวายปักขิกภัต คือถวายภัตตาหาร ในวันปัก ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ ถวายวัดสาวาสิกภัต คือถวายภัตตาหารแก่ภิกษุผู้อยู่จำพรรษา แล้วก็ถวายปัจจัยไทยธรรมกิลานเภสัช รวมทั้งอัฐบริขาร มีบาตรและจีวรเป็นต้น ท่านก็พบกับความสุข ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน คือความสุขอันเกิดจากการเป็นผู้ให้ เพราะหัวใจของผู้ให้นั้นน่ะ ย่อมขยายใหญ่ ไม่มีประมาณ มีความสุขความปลื้มปีติใจ ได้ผลแห่งทานบารมีที่ได้ทำไว้ แล้วท่านก็เกิดแรงบันดาลใจ ที่จะทำความดี เพื่อได้ความปีติสุขที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านจึงเรียนถามพระเถระ ถึงวิธีการแสวงหาความสุข ที่ยิ่งไปกว่าการให้ทานว่ามีอะไรอีกบ้าง พระเถระก็ให้ท่านสมาทานรักษาศีลห้า และก็รักษาอุโบสถศีลในวันพระ แล้วก็ให้รับไตรสรณคม ให้ยึดพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ อย่างอื่นนั้นไม่ใช่ ให้ยึดเอาสิ่งที่ประเสริฐที่สุดคือพระรัตนตรัยเท่านั้น เป็นที่พึ่งที่ระลึก เพียงอย่างเดียว ท่านก็รับคำ และก็ทำตามคำแนะนำของพระเถระทุกอย่าง ชีวิตของท่าน ก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ เพราะอาศัยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ต่อมาท่านก็มารำพึงว่า เราได้ทำบุญ ทำความดี จะได้เพศฆราวาส ยังมีความสุขทั้งเพียงนี้ หากว่าได้ทำความดีในเพศบรรพชิต คงจะดีไม่ใช่น้อย เพียงแค่คิดอยู่ในใจ ยังไม่มั่นใจ ว่าตัวน่ะจะบวชได้หรือเปล่า ดังนั้น ท่านจึงไปกราบเรียนพระเถระ เพื่อขอคำแนะนำ พระเถระก็แนะว่า ถ้าเธอปรารถนาจะเป็นบรรพชิตก็จงบวชเถิด เพราะชีวิตของนักบวช เป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด และเหมาะสมที่สุดที่จะแสวงหาความรู้แจ้ง ความบริสุทธิ์ และความสุขที่สมบูรณ์ ท่านก็เห็นดีเห็นงามกับคำแนะนำ ของพระเถระ ผู้เป็นยอดกัลยาณมิตร จึงรีบสะสางการงาน วางภารกิจต่างๆในทางโลก ลาบิดามารดาแล้วก็ออกบวช เมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้ว พระอุปัชฌาย์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านพระวินัย ก็ได้อบรมพร่ำสอนพระวินัย ที่พระภิกษุต้องประพฤติปฏิบัติ อันประกอบไปด้วยสิกขาบท สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ รวมทั้งข้อวัดปฏิบัติ ที่ควรทำ และไม่ควรทำ และต้องศึกษาที่โคจร และที่อโคจรที่ไม่ควรไป แล้วก็ทรงจำศึกษาพระปาติโมกข์ให้แตกฉาน จะได้ไม่ไปประพฤติผิดพลาด ส่วนผู้ทำหน้าที่พระอาจารย์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านพระอภิธรรม ก็ให้ความรู้ท่านในด้านธรรมะ ที่ต้องนำไปประพฤติปฏิบัติ ไปเกิดความเป็นพระที่สมบูรณ์ ท่านต้องศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด จนรู้สึกอ่อนล้า และอึดอัดในการครองเพศนักบวช อยู่ว่าวันหนึ่ง ท่านลำพึงลำพันกับตัวเองว่า เราปรารถนาความสุข จึงออกบวช แต่ชีวิตของนักบวช ช่างยากเหลือเกิน ข้อวัดปฏิบัติก็มีมากมาย แต่เราใช้ชีวิตอยู่ทางโลก คงจะสะดวกใจมากกว่านี้ เราควรจะสึกไปใช้ชีวิตอย่างเดิมจะดีกว่า พอคิดอย่างนี้บ่อยๆ ใจก็ล่ำร้อง เรียกหา อยากจะลาสิกขา แต่ก็เกรงใจพระอุปัชฌาย์อาจารย์ จนกระทั่งตัวซูบผอมเฉาลงไปทุกวัน เพื่อนภิกษุ เห็นท่านมีอาการผิดปกติไป ไม่ล่าเริงแจ่มใสเหมือนแต่ก่อน จึงถามท่านว่าเป็นอะไร แรกๆท่านก็อายที่จะบอก แต่พอถูกสหธรรมิกรบเร้ามากเข้า ท่านก็เลยเปิดเผยความในใจว่า ท่านน่ะอยากจะลาสิกขา เพื่อนสหธรรมิกเห็นท่าไม่ดี จึงไม่บอกพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็พูดให้กำลังใจ พูดยกใจท่านแต่ก็ไม่เป็นผล จึงไม่บอกพระอุปัชฌาย์ พระอุปัชฌาย์ก็พูดให้ข้อคิดสะกิดใจ และพูดให้กำลังใจในทุกรูปแบบ แต่ก็ยังไม่เป็นผล ทั้งเพื่อนสหธรรมิกพระอาจารย์และพระอุปัชฌาย์ ทุกๆรูป ทั้งรักและสงสารท่าน ไม่อยากให้ท่านลาสิกขา เพราะเห็นว่าท่านเป็นพระที่ดี มีจิตใจงามตั้งแต่ครั้งยังเป็นฆราวาส จึงพาท่านไปพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงถามพระอุกกันทิตะว่า ดูก่อนภิกษุ จริงหรือ ที่เธอปรารถนาจะลาสิกขา ท่านทูลตอบว่าจริงพระเจ้าค่ะ เพราะเหตุไรหรือเธอจึงอยากลาสิกขา ท่านก็ตอบว่า เพราะข้าพระองค์อึดอัดในการรักษาพระธรรมวินัย ที่มีข้อวัดปฏิบัติมากมายเหลือเกิน ข้าพระองค์ปฏิบัติไม่ไหวพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ทรงปลอบใจ และตรัสถามความเห็นว่า ถ้าเธอรักษาเพียงสิ่งเดียว สิ่งอื่นไม่ต้องรักษาเลยนะเธอจะทำได้ไหม ท่านก็รีบตอบทันทีว่าได้พระเจ้าค่ะ พระองค์ยังตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น เธอจงรักษาจิตดวงเดียวของเธอนะจะได้ไหม ท่านจึงตอบด้วยแววตาที่เปล่งประกายและมีความหวังขึ้นมาทันทีว่า ได้พระเจ้าค่ะ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ประทานโอวาทว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจงตามรักษาจิตของเธอไว้ แล้วเธอจะล่วงพ้นทุกข์ได้ ผู้มีปัญญา พึงรักษาจิตที่เห็นได้แสนยาก ละเอียดยิ่งนัก มักตกไปในอารมณ์ตามความใคร่ ที่น่าปรารถนา น่าพอใจ เพราะว่าจิตที่คุ้มครองไว้ดีแล้ว ย่อมเป็นเหตุนำสุขมาให้ พอจบพุทธดำรัส พระอุกกันทิตะก็ได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน บุคคลผู้เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน ไม่คิดอยากจะลาสิกขาอีกต่อไป เราจะเห็นว่าการรักษาใจให้หยุดนิ่งเพียงอย่างเดียวนี้ คือบทสรุปของชีวิต ที่จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์ ซึ่งไม่ต้องไปเลือกหนทางชีวิตอื่นใด ไม่ว่าเราจะอยู่ในเพศภาวะไหน ถ้าเรารักษาใจให้หยุดได้ จะอยู่ที่ตรงไหนก็มีความสุข โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ไม่ผูกขาดกับใคร อยู่ที่ใจใครจะไขว่คว้าเอา ดังนั้น ให้ทุกๆท่าน ได้เจริญสมาธิภาวนา รักษาใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงจุดแห่งความสุขที่แท้จริง ที่จะทำให้เราน่ะหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ ไปสู่อายตนะนิพพาน ทำให้สม่ำเสมอ ทำกันให้ได้ทุกๆวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยที่แข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์